น้องพี่น้องเปิดภาพมาตอนเช้าพี่น้องเนาะอ่ากะมานี่แหละพี่น้องโอ้ตกําลังเข็งพี่นเนาะกําลังขึ้นสิขึ้นสู่เวทีเลยนี่เนาะโอ้ตั้งเสาติดเสาพี่น้องกย่อเสาขึ้นกย่อวีเสานี่แหละพี่น้องเนาะเทลวีเทลวีขึ้นอตกะวันพูดพุ่นแหละพี่น้องเพิ่นย่อเนาะตอนนี้กะเงไว้ซะก่อนจังันเนาะอ่ากําลังเง ปลกทางน้องๆเพื่อนกำลังหดผักกับปะเพื่อนด้อกเนาะหดนาหดผักเต้สาๆพีดน้องเนาะสบายดีสบายดีตอน้าวๆเนาะกำลังหดผักโอ้ปลูกระเบ้ยังให้มันซึมให้มซึมซื่เนาะ ต้นเลงเดือดเกาะไต้ยน้อเลยจ้ะต้นเที่ยงที่ซื้อในพักมาเด้อมีแต่แมนแมนตอนเที่ยงมีแต่เห็ดเคิงไว้ด้ยพดไว้ยังไว้พดให้มันซึมให้นั่นแล้วก็ต้นเล้งองปลูกตอนเที่ยงปลูกบ่ได้ต้นแล้งปลูกต้นเล้งอย่างไดสบายดีน้องกัญญา อ่ามือนคือมัดผมงามแท่าหมอนี่ฮะใครมัดผมให้มัดเองโอ้เก่งเก่งเก่งดีดีดีโอ้คืออะไรไปได้ท่าแล้วบอกครีมอ่ะใช่อยู่บอกทาแล้วทาครีมทาผิวทาหนาน้ำเดี๋ยวมันก็อาการห่อนแล้วเริ่มกระบาดแตกก็ได้แหละผิวเมื่อกี้นี่ล้มผิวของลมแห้งกระดอกกระเดียโอ้ยโปวดโพเดี๋ยวเขามาบริเวณสวนมันก็ลืมกระดองหดสวดมันบงบวมเออ เป็นงา,งงามๆไว้เตรียมปลูกพีหลงบางทีก็ซื้อมพาพักมาเอาแบบเอาขบขบขบวงจรเลยเพีย่น้องเนาะขบวงจร ញញកឯកឯងអ อะไรท่านบ่มนม้ำบ่มขี้ขีดดินเหรมันแตกเนาะโอ้โอหล่นลงบนละ <c oughs> มาดินไว้พี่น้อยมาให้มันในมาดินให้มันแตก มาดินให้มันผุกเพียงน,น้องเนาะมาดินให้มันกระจายมันแตกมันเหนื่อยออกอ่าก็<ด>เป็นขี้ดินเพียงตอนนี้มันกําลังเป็นโงนเป็นโง ôn, เนง ôn, เป็นก้อนสันจันทรเนาะมันปลูกเนี่ยเราก็ต้องมาให้มันละเอียดก่อนเพียงน้องอ่าไปจะได้น้องนั่งน้อยเศร้าหรือเปลอยังใครแน่ใครแน,น่นะหนึงกินยาใหญ่อยู่บ่ด้ยเมื่อคืน<ด>ใหนกินอยู่บ่ดกินตวนซื้<ด>อยามาเันกินเพียน้องเย็นแต มะเร็งมะหวานนี่กินข้าวแล้วกินยาสังหายนะาำบ่อยากซักยาก็กินยาอยากแขะน้อยหนึ่งเนาะน้องเพิ่นนี่น้องนักหน่อยอยากแขะยาหน่อยหนึ่งที่ถอดอิริศุด น้อยบ่สบายพี่น้องเนาะซื้อยาใหม่เพิ่นว่านี่จักกินได้หรือบ่ถ้ากินได้อาจสิเซาไว้อยู่ไข้หวัดสักยากับ่สักเพราะว่าเพิ่นก็เจ็บเนาะเพิ่นยาเด็กน้อยติเพิ่นกินยาก็กแคน้อยนึงยามันพอได้กิน ผิกว่ได้หวานเอ้าหวานไว้เลยแล้วมันผีขาวนะบ่๊มบิ๊มบอกผีขาวหวานไว้เลยบงไว้เลยบงบงบงไว้โอ้แทนอยากบังเนาะอยากบังโอ้แต่ผมจะไมยลูกให้ใครอันนั้นฮะขึ้นนั้นฮันบ่ขึ้นฮอนลงโอ้แต่เดีบาวดีแบนาะถือแดี๋ยวทั้งนี้แต่ตอนเศร้าผมกถือประเดี๋ยวงเนาะ กะพักขบับรถถึงแดดกัอยากอันนัอีกได้พี่น้องบอกอยากแห้งแห้งอีกได้เนาะคนคือกันแล้วพี่น้องถ้าว่าเขาอยู่ตะหองไรบอกออกมาแดดมาอาบแดดแน่กะบบอกอยากมีแห้งพี่น้องเนาะอยากเป็นป่อยเปียเป็นลอยนีน่คือการพี่น้องเลต้องพักหงาก็ต้องกกใหม่ถึงแดดน้ำได้พี่น้องเนาะจะมีแห้งกาัา này khoa đang gây nên nhang nhang ăn ôm má rồi phần từ đây về tham ăn cần cái này nó coi vật che nhau แกพืชบ่แกใหม่เขาองเลื่อยเขาองเลื่อยบ่น่ะเออเขาต้องเลื่อยม่ไม่บ่เออไม่บ่ยำแหล่งผลแกใหม่แกตอกแล้วที่เอาไรบานี้เนาะเขื่อนหามาตอกสบายดีทางลุงพัดเด้อร์เป็นจะได้ซานเฮาแล้วหรือบ่โดยแล้วแล้วยังแต่บ่มีใหม่เนี่ยอะล่ะคือว่ายังก่อใหม่ครับครบแล้วหรือยังใหม่ครับบ่ครบ ຖືว no. no. ่ามันເດືງດາເດືງຫຼັ n ອັນໃດໃສ່ເຂົາເອີ້ນວ່າຕົງເນາະຕົງໃສ່บ่พอบ่บ่พอบ่2 3อยู่ແຖວນາเจ้าบ่ມີบ่ໄມ້ເບິດແລ້ວມີอยู่ໃນຊິຫນ່ວຍเออຫນ່ວຍມັນบ่ມີบ่ ตอกตอกตอกสำหับสำนึงก็ได้ดแล้วก็มาให้เออเขาอยากกบก็กบมีกบอยู่นีะ่ะฟูมันมาเนี่ยเอามาเราเด้อเขาจะมาใส่พอมันบ่เดิองหนาเดิองหงลังมันบ่เพียงกันไม่แล้วมันอยากหากักถึอหน้ามันแห้งชิ้นหักไว้เล <c oughs> ไม่เนี่ยไม่ย่างครับเออไม่นนย่นางถึอหน้ามนันมันมัดขนาดนี้มักหักขนาดไนมะ่องไมเนื้อแข็งเนาะจังไดเอ้ มีม่จิกมีจิกเออเท่นาบุมมบิสมจิกมีอย่เออบุมบิผู้สิบปามืผูกปาดมเกปาดดีกาลูกศิษย์ผู้เลี้ยงคนกาลายมือลายวันละกาเคนพักพรคนกาเนอะคนกระสวยมาทันละคนกามีเวียงแม่อ๋อ จะอยู่ไปกอดพามีบรรนาก็น,นละกัน่ามีีจะใ,ใส่ไหมโอเคมิเตอรว่าบริแอมบ่ปะานี่นี่เลยเนาะอแอมมันล่ะแอทางใดก่อนแอมทางนั้นทางนั้นกัแอ็มเออมีแกมบาสีเดินขัวอ่านกินได้เหรอมีบ่ผ่าผ่าเก่าเลยเนาะมิแต่ผ่าเก่าเลยเอ็มผ่าแกเสเอาเนี่ยผ่าผ่าบัดอ๋อผ่าบัดรเตอร์ว่าห้ามือเลย ก็เก่าเนี่แล้วก็อ้อมๆพอ,อแบบลมลมบอบผัดขี้ไผ่เนาะดยลมมันผัดไผ่จะหน่อยมันหนาวจะถอยอันหนึ่งเขามันโมซุกลมฝันอันนี้มถาถ่ายนอนซ้ำเพื่ออะไรขนาดได้ซ้ำจังเลยอืมลมมันสิฝัดแห้งนะว่าหนึ่งเขามันก็ลมเป่าเนาะมันก็เย็นนะลมเป่าเย็น ทางในใครในบ้านเนาะลมบ่พัดบ่เป่าเลย,ยถว่ายามแรกยามห้องก็ไปหาน,นอนแถวทุ่มไม้ทุ่มตอกเนาะไชสิไปขึ้นนอนอยู่เถงเถื่อนเอ้าตาย,ย, <c oughs> ยมันห่อนมันเอา้าน,นอนนอนตลมตะลางกันและผูกเปผูกยังบ้านนี้กับกว่วงออกเลยได้บา้านมันก็สีเย็นขึ้นอีได้บ้านนี่เพราะว่ามันมีห่มเถิงเถิงเลยมันสีเย็นก่กวงออ,ออกอีกบอกว่าตะกี้มันก็มี่เจ้าบอลเดียวมันก็ปัดมาเอาตั้งมาไหวทางล่าง เพราะว่าย่ำเท่นแล้วก็มันก็แดดอีกแดดแล้วกูทูบ่ายไปอยู่ทางล่างอย่างนี้มันกวงเลยเด้มันบังมันเบิดแหละบัผูกเปนอนได้เย็นสบายบสบายแล้วก็ต้นไม้หมอยหมอยบักปลาไหวรถบักแล้วมันบักแล้วมันเชี่ยหอนมูญูมบังมันนั่นก็บังมันกับบันปูกติวนะครับมันจะได้จังบ่ใหญ่ไหวขึ้นบ่อนี่ขึ้นบ่อนี่มีต้นไม้เด้ต้นไม้ใหญ่เนาะ ม้าตัวมันใหญ่วัไปยังนปะสำ,สำได้ดอกไ, <ป S 2> ได้ดอกมาดูได้โ่สำีพีห้งังเนาะกะทือว่าสำลีก็โอ้ยไม่แห้งเลยสำลีก็ได้ีน้องเนาะตัวสุดยอดแหละสำมีมีดเดือนอยู่มีสีไ่อยู่พีน้องเนาะโอ้น้องนองนอง้นอยพตื่นเลยนาะพี่น้องไปทาอาการผนก่นนอน <laughs> โอ้ มันเบิ่งหนอกนังน้อยก่อนเพี่อนเนาะเออยังเป็นดือดเดือดเเดืออยู่มันบ่มีตรงเพี่อนมันดือดเดือดเดือดเดือดยังบ่มีตรงยังซ้ำยังซ้ำโตอยู่ลุงน่ะอ๋ออันนี้ได้ชา่ไทยตอกคนยังไทยตอกเนาะระวังเด้อเหยียบทอดตารางเลยยังเป็นยังควยคนควยหัวอยู่ไปได้น้องนังน้อยสบายดีลูกล่ะเออใครแน่แล้วบอกจะกินยาจีบอ ตันงไปงานจิ๊บอารมณ์ยังข้างอยู่พอใครเนื่อยละโดยไปโอเคกินยาจักเถื่อนเมื่อวานนี่บริกรบริกรกินเลยอ้าวดีกับบริกกินเลยมือเศร้านี่กันเออดีกับบริกกินเลยกินแล้วจะเข่าห่ะกินแล้วยังมาทานกินยาโอ้เจ้าหน้าที่กินยาเด้อกินยาให้มันเศร้าไปๆโอ้เราเป็นวัดขี้โมกเนาะวัดคอนโทรลตุ่มตายอกขี้โมกแต่ขี้โมกเต้นเราก็ได้ เป็นวัดเป็นไอขากินยาเออตอนพี่น้องคนใดอาหารเนี่กุ้งบ่อนี่ไปหาอยู่ไซดอนะปลาไปอัดท่อใช่หรือปลาอยู่ซีอัดท่อเจ้าบ่อนนั่นนอกไก่ท่องไปหมู่วานมาจากไปทำกานบอกเาื่อคืนก็ได้ อ๋อพี่น้องไอ้เพื่อนไปหากุ้งหาปลาดิวานนี้ทั้งอันครอบครัวเพื่อนกับไปเมื่อวานนี่ได้ปลาอัดถอดปลาขับไปยี่พี่น้องไอเนาะอ๋อปลาดุกปลาดุกเดียกมาจะใช่ไหมดุกใส่เบ็ดดุกใช้เบ็ดโดดอยู่ใส่เบ็ดนี่นใส่ถึกเบ็ดโอ้พี่น้องโตบักใหญ่เลยปลาอย่างนี้ปลากคต ปลาก็บ่ฮู้จักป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 ักกะมีชีนี่นี่ปักโอ้ปกดบ่นี่จักว่าหยังนี่มีหนวดยาวๆครับกีไปใส่เบ็ดพี่น้องเนาะกกดเนาะออไปไปใส่ มันมันพี่น้องกันก็ใส่ได้ปลาเนาะครักขักขักอาหารธรรมชาติพี่น้องโอ้ยมันก็สุดยอดจะมีเลยขักขักขักบักหอยผู้บักหอยนัวใหญ่ชับคากาลีต่อดดบอกไปยังพิงแดดพิงแดดพิงแดดหนาวๆเนาะมากินข้าวรำกันเด็กๆ บา <G ül> งทีเขาน้ำเราเอาไว้กินเขาก้นอนพี่น้องสบายน,นีย่มาเด้อพี่น้องกินเขาน้ำกัน,นพี่น้องเนาะกินต้มหอยและกะากุ้งอะกะไก่ต,ไ <ข S 2> ต้มไก่ต้มต้มไก่โอ้แจวีวพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดมากมากพี่น้องมามกินเขาน้ำกันพี่น้องเลยกุ้งกับงามเถอะพี่น้องเนาะควานเนาะ กอยคักและลาบยากิมีผักผักกำลังชิบเป็นนี่รปลูกุปลูกประกดลูกมันก็มีนกยอะชิยอดบชิยอดบชินชิบชิาชิบชิบชาติบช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 ิบ มาเราได้กินข้าวแล้ก็มาอ่านเยอะสางเน่อนุกูอ๋อไปลองเนาบ่านไหนเขาอนุญาตกินข้าวเด้อร์บันเด้อร์อ๋ถือว่าอิ่มไปทีเรียบร้อยพี่น้องเนาะดนเลยได้พี่น้องมาบริกินตำหมูหุงเนาะเออโต้ทางน้องกัญญาพ่นอยากโอ้ขอตำแซ่บบอเอออยากกินบ่ผู้ที่สวงไข่เลยเนี่ยขี้มกย่อยออกก็เก่าเลย ทำหุ่งตอนเที่ยงกินบ่โอเคเดี๋ยวซื้ออุปกรณ์มาพี่น้องเป็นมกเล่นน้ำตาลมะนาวเนาะตัวได้ขาจะซื้อมาใส่มาใส่ทำหุงตอนเที่ยงพี่น้องเลยต่อกินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องเนาะคือว่าแซ่บพี่น้องกินอาหารธรรมชาติบ่นลอยหมักทักน์เลยพี่น้องต้มหอยปูปลาหน้านามโอ้สุดยอดเล้วพี่น้องเลย หน่อยมาอยู่บวชนี่มีแต่อาหารสดๆเป็นห,หมอกน้ำมัเฮ็ดกิรอกิไนายามยังกินหนัๆันเลตอนนี้นยามหมแดงอได้ดิโน,โน,โนไปทางหมูแดงบ่งะก็ทังไะทันไทันไปแะทันรปะทันไปะทันทันไปนะทันทัะทันไปบะทันไปทันไปะทัไปทางะไปเคทนทนคนะเคยนนไปทัะทัไปทไปทางไปัไัไป ป๊อบกึ่ติงกระโตโอ้โคตรแสบเลยยำนี่ก็มีตะหน่อยนี่แหละอันนี้ยำมันนี่ไข่บุตรแดงกระป๊อบแล้วบานีบก้อยกระป้อมแสบอ่านธรรมชาติบุบบุจักบอกเอ้าตัวแลนไวไวเด็กเจ้าก้อยเด็กเจ้าคล้องเขาก้อยกระป้อมเลยเด็กคล้องเอาบุจักกระป้อมวะเออยังใชเพร่ะเอื่องยังก้อก้อยก้อยก้อยเออเอื่อนต่างกันกระป้อมกับก้อย กยกกะปอมกะปอมกะปอาไม่ไดังหรือจ <laughs> ๊ะดอเขาไปค้องเอาดิเอาบ่วงของไปคล้องหัวมันดึงขึ้นเอาถือว่ามือนี่ทางร้างพมาอยบ่เนาะมือนี่มือนี่เพิ่่มาบ่เพิ่นเพิ่ไปใช้มือนี่ ไปเวียอืมไปเวียหมื่นผลมาเนาะหมื่นผลมารอบเมื่อวานนี้ว่ะมาโอเคโอเคผลมาผลบรมมาพี่น้องมีแต่เพื่อนละมึงคนเขามาเพื่ละเอาสะโอเคกลับก็เด้อินไปเด้อเดี๋ยวไปเตรียมสื่ออุปกรณ์ตอนเที่ยงที่เขามาตั้มประคุง นี่แหละี่น้อนะจักบัวหัวสิกินกับยังแนวแก่มมันเนาะปิ่งกบเปียงเขียดแล้วไม่ีบอกป่เขียดใช่เนาะเอาไหมอ่ะกบอปไปหาน่ะกบอนลูกเลี้ยงโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวขอมาพค่นดองเนาะอากลับกันเด้อสบายดีสบายดีโอเคคายไว้ไปคบายไปสบยดีสบายดีีปไป